ในวันเวลาที่เราไม่ได้คุยกันแล้วเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ เป็นคลิป random เหมือนเดิมนะ เปิดไพ่แค่กองเดียวเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างเนาะ ดูเป็น guideline นะคะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะ สำหรับใครสนใจอยากดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ กดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีเอาทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเค ขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณในช่วงเวลาที่เราไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ เขารู้สึกอะไรยังไงกับคุณบ้างคะ ในเรื่องของความรู้สึกของเขานะคะ จากหน้าไพ่เนี่ยมองว่า เอ่อ ตัวเขาก็รู้ดีแหละว่ามัน มันห่างหายกันไปเนาะ มัน มันไม่ได้คุยกันแล้วอะ มันก็ยากเหมือนกันที่จะ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เพราะว่ามันอาจจะจบไม่ดี จบไม่สวย มีการทะเลาะกัน มีการแบบ เออ มัน มันแยก แยกจากกันไม่ดีนะคะ เอ่อ ในความรู้สึกของเขาเนี่ย ถามว่ายังมีความคิดถึงอยู่ไหม ก็ยังมีอยู่ มีความรู้สึกอยู่ แต่ว่าไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบอาลัยอาวรณ์แบบอย่างนั้นแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ ถ้าถามว่ายังมีการส่อง พยายามส่องคุณอยู่ไหมเนี่ย จากไพ่มองว่าตัวเขาเองยังมีการพยายามส่องนะคะ เอ่อ บางคืนมีคิดถึงถึงขั้นแบบว่า เอ่อ ฝันถึงด้วยนะ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นทุกคืน มันจะเป็นในลักษณะที่อาจจะไปเจออะไร อย่างเช่น ตุ๊กตาที่คุณชอบหรือเปล่า สถานที่ที่คุณชอบ สถานที่ที่เราเคยไปด้วยกัน หรือไปเจออะไรที่แบบ เอ้ย เมนูนี้คุณชอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ จะ จะคิดถึงนะคะ ถามว่ายังมีการส่องเนาะ เออ ก็ยังมีการส่องอยู่ ยังถามว่าจะมีโอกาสที่จะได้กลับมาไหมเนี่ย จากไพ่เนี่ย ตัวเขาเองอะรู้สึกว่ายากอะ หมายถึงในความรู้สึกของเขานะ คือมันจะบอกว่ายังไงดี หมายถึงว่าในความรู้สึกของเขาที่เขามองคุณน่ะ คือเหมือนกับว่ายากเหมือนกันที่คุณเนี่ยจะยอมกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ว่าถามว่าตัวเขาอะยังอยากกลับมาไหม ก็ยังอยากกลับมา ตัวเขาเองอะลึกๆแล้วตัวเอง ตัวเขาเองยังรู้สึกว่า เอาจริงๆมันก็ยังพอมีโอกาสแหละ แต่ค่อนข้างที่จะน้อย เพราะว่าเขามองว่าคุณไม่ยอมกลับไปง่ายๆแน่ๆ อะไรประมาณนั้นนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมหน่อย เขาจะพยายามไหมคะ เขาจะมีการ take action หรือว่าจะพยายามทำอะไรมากกว่านี้ไหม อืม ถามว่าจะพยายามไหม โอเค จากไพ่อะ ถ้าสิ่งที่เขาจะพยายามได้มากที่สุดนะ คือการพยายามคุยค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยเป็นไปได้เหมือนกันว่า เขาอาจจะมีเจ้าเข้าเจ้าของ หรืออาจจะมีคนใหม่ ๆ หรือตัวคุณเองนี่แหละที่อาจจะมีคนใหม่ ๆ มีเจ้าเข้าเจ้าของไปแล้วแบบนี้ก็ได้ สิ่งที่เขาพยายามได้มากที่สุดเนี่ย หนึ่ง ก็คือการส่องเนาะ แล้วก็อาจจะมีการพยายามแบบว่าทักหา ทักเข้ามาคุยบ้าง แต่ว่าไม่ได้มีการพยายาม take action ด้านอื่นแล้วอะ เออ ด้านอื่นเนี่ย จากไพ่เนี่ยยัง ยังไม่มีนะคะ อืม